เมื่อรู้ว่าเหล่าลูกสาวกำลังจะไปเสียซิง บรรดาเหล่าพ่อแม่ก็ทำใจไม่ได้ พวกเขาจึงต้องทำทุกวิถีทาง ไม่ให้ลูกสาวของเขานั้นสูญเสียพรหมจรรย์ และเหล่าพ่อแม่จะห้ามลูกๆของพวกเขาได้หรือไม่ ไปติดตามกันได้ในสปอยหนังเรื่อง Blocker Blossom วัน prom ป่วน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะพบกับลิซ่า คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มาส่งลูกสาวของเธอจูลี่ เพื่อมาเริ่มเรียนที่โรงเรียนเป็นวันแรก และตอนนั้นเองหนูน้อยจูลี่ก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ทั้งสองคน นั่นก็คือเคล่าและแซม ทางด้านลิซ่าก็ได้พบกับมิเชลและฮันเตอร์พ่อของเด็กสาวทั้งสองคน ตั้งแต่นั้นมาเด็กสาวทั้ง3คนก็เป็นเพื่อนรักกันทำให้เหล่าพ่อแม่ของทั้ง3ครอบครัวนั้นสนิทกันโดยปริยาย เวลาก็ผ่านไปจนเด็กสาวทั้ง3คนใกล้จะเรียนจบ high school จูลี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ทำกิจวัตรประจำวันกับแม่ของเธออย่างที่เคยทำมาตลอดสองแม่ลูกคู่นี้นั้นตัวติดกันอย่างกับแตงเม และดูเหมือนว่าเรื่องที่จูลี่จะต้องไปเรียนต่อมหาลัย จะเป็นเรื่องที่ทำใจยากของทั้งสองคนอยู่ไม่น้อย ตัดมาที่บ้านของมิเชลกันบ้าง คุณพ่อหุ่นล่ำที่ห่วงลูกสาวของเขาเป็นชีวิตจิตใจ เห็นอะไรก็ระแวงไปซะหมด ไอ้นั่นมันแปรงสีฟันหนูเองไม่ใช่เครื่องสั่นเสียวนะจะบอกให้ หลังจากนั้นจูลี่เคล่าและแซมก็มาโรงเรียน จูลี่ก็ยืนจูบกับแฟนหนุ่มออสตินอยู่ที่หน้าล็อกเกอร์ หลังจากนั้นเธอก็เดินมาหาเพื่อนๆ และจูลี่ก็ได้บอกกับเพื่อนของเธอทั้งสองคนว่าเคล่าแซมฉันตัดสินใจแล้ว คืนนี้ฉันจะเปิดซิง ฉันกับออสตินคบกันมาถึง 6 เดือน และอีกอย่างคืนนี้ก็เป็นคืนงาน prom ฉันว่าคืนนี้แหละ perfect ที่สุด จากนั้นจูลี่ก็บรรยายภาพในฝันของเธอ บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะจุดเทียนโรยกลีบกุหลาบเต็มเตียง เคล่าได้ยินดังนั้นก็เคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งที่จูลี่พูดมา เธอจึงบอกว่าเอาสิว่ากูเปิดซิงด้วย อีหนูแซมก็งงว่าทำไมเพื่อนมันตัดสินใจง่ายจัง นี่เปิดซิงนะไม่ใช่ฝากซื้อชานมไข่มุก จูลี่ก็ถามเคล่าว่าแล้วเธอจะไปเสียซิงกับใคร เคล่าก็บอกนั่นไงพ่อหนุ่มคอนเนอร์คู่ทำแลบวิชาชีวะของฉัน คืนนี้เขาจะเป็นคู่เดทงาน prom ของฉัน แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ทางด้านสาวน้อยแซมก็บอกว่าเธอนั้นยังไม่แน่ใจ หลังจากเลิกเรียนจูลี่ก็กลับมาถึงบ้าน เธอก็แวะหยิบจดหมายที่อยู่หน้าประตู และจูลี่ก็ได้รับข่าวดีว่าเธอได้รับการตอบรับจากมหาวิทยาลัย UCLA แต่ดูเหมือนว่าเธอก็ยังจะไม่กล้าบอกแม่ของเธอ ทางด้านแซมที่กำลังจะเตรียมตัวไปงาน prom ตอนนั้นพ่อของเธอก็โทรเข้ามา แต่ดูเหมือนตอนนี้แซมกับพ่อของเธอจะไม่ค่อยสนิทกันแล้ว ก็เพราะว่าพ่อกับแม่ของเธอนั้นเลิกกันและแม่เธอก็มีผัวใหม่ แซมเดินลงมาจากห้องก็พบกับแม่ของเธอและแฟรงค์ผัวใหม่ ที่พยายามพูดเรื่องนู่นนี่โดยที่เธอไม่อยากฟัง และตอนนี้สาวๆทั้ง3คนก็แต่งตัวพร้อมแล้ว และก็มารวมตัวกันอยู่ที่บ้านของจูลี่ก่อนที่จะไปงาน prom ในคืนนี้ ตอนนั้นจูลี่กับเคล่าก็คุยกันเรื่องที่เธอจะเสียซิง แซมที่รู้สึกเหมือนถูกเพื่อนทิ้งให้เดียวดายอยู่คนเดียว ก็เลยตัดสินใจบอกว่าเอาว่ากูเสียซิงด้วย จูลี่ก็บอกว่า perfect คืนนี้เรา3คนจะเสียซิงไปพร้อมกัน ตอนนั้นเองคุณพ่อสุดเฮลของไอ้หนูแซมก็มา เขามาพร้อมกับรถลีมูซีนสุดหรูเพื่อมาเอาใจลูกสาว แต่หนูแซมก็ดูเหมือนจะไม่ชอบที่พ่อทำอะไรเวอร์ๆจากนั้นฮันเตอร์ก็ไปทักทายมิเชลและลิซ่าเพื่อนเก่าที่ไม่ได้พบกันมานาน ก็เพราะว่าตั้งแต่ฮันเตอร์เลิกกับเมียของเขาไป ก็มีเวลาอยู่กับแซมน้อยและก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนของเขา ตอนนั้นเองลิซ่าก็ขอตัวขึ้นไปที่ห้องของจูลี่ และเธอก็บังเอิญไปได้เห็นจดหมายตอบรับจากมหาลัย เธอก็เริ่มรู้สึกน้อยใจว่าทำไมลูกสาวเธอไม่บอกเธอเพราะดูเหมือนแม่ลูกคู่นี้จะไม่ค่อยมีความลับต่อกัน หลังจากนั้นเหล่าบรรดาผู้ปกครองก็มาส่งเหล่าลูกๆของเขาขึ้นรถลิมูซีน มิเชลก็บอกไอ้หนุ่มคอนเนอร์คู่เดทลูกสาวของเขาว่า มึงอย่าได้คิดทำอะไรเกินเลยลูกสาวกูเชียวละหลังจากนั้นสามสาวน้อยก็ขึ้นรถไปกับหนุ่มๆ ระหว่างนั้นพวกเธอก็ได้แชทคุยกันในมือถือ แต่แทนที่จะพิมพ์คุยกันเป็นตัวอักษร เธอกลับส่งเป็นสัญลักษณ์อีโมจิต่างๆ ที่ดูเหมือนจะมีแต่พวกเธอเท่านั้นที่เข้าใจ ทางด้านลิซ่าแม่ของจูลี่ก็กลับมานั่งเครียดต่อในบ้าน มิเชลก็บังเอิญเดินเข้ามาเห็นแล้วก็ถามว่าเธอนั้นเป็นอะไร ลิซ่าก็บอกว่าเธอนั้นรู้สึกน้อยใจว่าทำไมจูลี่ต้องปิดบังเธอ ตอนนั้นเองก็มีเสียงไลน์เด้งรัวๆที่ในห้องของจูลี่ ก็เพราะว่าจูลี่นั้นลืม log out ออกจากคอม ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของทั้งสองคน ก็เลยตัดสินใจเข้าไปในห้องเพื่อแอบดู และก็บังเอิญเจอกับไอ้ฮันเตอร์ที่แอบไปขี้ในห้องลูกสาวเธอ ทั้งสามคนจึงมาช่วยกันนั่งดูแชทไลน์แต่ก็ไม่เข้าใจภาษาอีโมจิที่สาวๆนั้นคุยกัน ดูเหมือนจะมีแต่ไอ้ฮันเตอร์คนเดียวที่พอจะเดาออกว่าลูกสาวของพวกเขานั้นกำลังจะวางแผนมีเซ็กกัน ตอนนั้นจูลี่ก็พิมพ์มาว่า #sexpack ไอ้ฮันเตอร์ก็บอกนั่นไงกูบอกแล้วทำไมซื้อหวยไม่ตรงแบบนี้บ้างวะลิซ่ากับมิเชลก็อยู่ไม่สุขสิครับตอนนี้ ลูกสาวสุดที่รักทั้งสองคนกำลังจะไปมีเซ็กทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าพวกเราต้องไปขัดขวาง คุณพ่อฮันเตอร์ก็พยายามห้ามทั้งสองคน และก็บอกว่าเรื่องเซ็กมันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่เห็นจะต้องไปเครียดเลย แต่ทั้งคู่ก็ไม่ฟังและรีบวิ่งไปที่รถ ทั้งสามคนขับรถออกไปมิเชลก็ถามฮันเตอร์ว่าทำไมมึงไม่เดือดร้อนเลยว่าลูกสาวมึงก็จะเสียสิ่งนะนั่นฮันเตอร์ก็บอกลูกกูไม่ทำอะไรหรอกลูกกูเป็นเลสเบี้ยน ตอนนี้เหล่าวัยรุ่นก็มาถึงงาน prom เรียบร้อย เคล่าไม่รอช้าชวนไอ้หนุ่มคอนเนอร์ไปเมาทันที ส่วนแซมก็ได้แต่แอบมองแม่สาวแอนเจลิก้าที่เธอนั้นแอบชอบอยู่ในใจ ตอนนั้นแซมก็เข้าไปชวนเธอคุย แองจี้ก็ได้บอกว่าตอนนี้เธอเลิกกับแฟนหนุ่มแล้ว พอเธอลองจับหำของผู้ชายแล้วรู้สึกว่ามันขยะแขยง เธอก็ได้แนะนำให้แซมลองทำดูบ้าง เธอจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเธอชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่นานนักเหล่าผู้ปกครองก็ตามมาถึงงาน ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ทั้งสามสาวกำลังจะ move และไปต่อกันที่บ้านของออสติน ตอนนั้นฮันเตอร์ก็เห็นแม่หนูแซมยืนอยู่ไกลๆ แซมตัดสินใจเดินเข้าไปจูบปากกับคู่เดทของเธอ เพราะว่าเธอนั้นต้องการลองว่าเธอนั้นชอบผู้ชายหรือเปล่า แต่ฮันเตอร์ที่เห็นลูกสาวของเธอจูบกับผู้ชาย ก็รู้สึกกลัวแล้วว่าคืนนี้ลูกสาวของเขาจะไปเสียสิ่งจริงๆ ตอนแรกนึกว่าลูกเป็นเลสเบี้ยนไหนมาจูบกับผู้ชายซะได้ ทั้งสามพ่อแม่กำลังจะวิ่งตามลูกๆของพวกเขาไป แต่ก็ไม่ทันแล้วพวกเขานั้นขึ้นรถไปแล้ว ทั้งสามคนก็เลยขับรถตามไปที่บ้านของออสติน พวกเขาค่อยๆแอบย่องไปดูตรงหน้าต่าง ก็ต้องพบว่าพ่อแม่ของออสตินกำลังโบ๊ะบ้ากันอย่างเมามัน ทั้งคู่ก็เห็นทั้งสามคนแล้วก็ออกมาถามว่ามาทำอะไรกัน พวกนั้นจึงบอกว่าพวกเขามาตามลูกๆ พ่อแม่ของออสตินจึงบอกว่าเด็กๆ พวกนั้นไปปาร์ตี้กันต่อที่บ้านริมทะเลสาบ แต่ทั้งคู่ไม่ยอมบอกว่าบ้านนั้นอยู่ที่ไหนเพราะไม่อยากให้ไปกวนลูกๆของพวกเขา แต่มิเชลก็นึกขึ้นได้ว่าเมียของเขา มีที่อยู่บ้านริมทะเลสาบของทั้งสองคน เพราะว่าเธอนั้นเคยทำงานออกแบบให้ทั้งคู่ ทั้งสามคนกลับมาถึงบ้านของมิเชล ลิซ่าพยายามคุยดึงความสนใจเมียของเขาไว้ ขณะที่มิเชลเข้าไปรื้อในห้องทำงานของเมีย สุดท้ายเขาก็ได้ที่อยู่มา ทั้ง3คนจึงรีบมุ่งตรงไปที่บ้านริมทะเลสาบแต่ทั้ง3คนก็ถูกห้ามไม่ให้เข้าไปในงานนอกจากจะไม่ยอมแข่งขันดื่มเบียร์กับเขาซะก่อนมิเชลเลยรับอาสาในการท้าดวลแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่การแข่งขันดื่มเบียร์ทางปากแต่มันต้องเอาสายยางยัดเข้าทางตูดใครตูดขมิบเบียร์ได้เร็วกว่าคนนั้นชนะตอนนี้เหล่าลูกๆของพวกเขาก็กำลังเมากันได้ที่มิเชลก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะขมิบเบียร์เข้าไปในตูดโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าเขาโดนหลอกให้ทำอยู่ฝ่ายเดียวแต่จู่ๆระหว่างแข่งยังไม่ทันเสร็จรถหวอตำรวจก็มาเต็มที่บ้านหลังนี้ทุกคนตกใจรีบหนีกันจ้าละวันมิเชลก็ตกใจขมิบตูดเบียร์พุ่งใส่หน้าไอ้ฮันเตอร์ลูกๆของพวกเขาก็พากันวิ่งออกมาจากบ้านและรีบวิ่งตรงไปที่รถลีมูซีนเหล่าพ่อแม่รีบขึ้นรถและขับตามรถลีมูซีนไปพวกพ่อแม่กำลังจะไล่ตามรถของลูกๆทันแล้วแต่ปรากฏว่าตอนนั้นทุกคนที่เมาจนอ้วกแตกแซมก็ได้เปิดซันรูฟออกมาและอ้วกใส่กระจกรถของพ่อแม่จนทำให้รถของเหล่าพ่อแม่เสียหลักพลิกคว่ำและไม่สามารถตามลูกๆของพวกเขาได้ทันเด็กๆก็มาแวะที่ปั๊มหาอะไรกินเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เลอะอ้วกตอนนั้นจูลี่ก็เพิ่งได้เห็นข้อความที่แม่ของเธอส่งมาอย่างบ้าคลั่งเธอก็ได้รีบโทรกลับไปหาลิซ่าลิซ่าก็ตีเนียนถามว่าตอนนี้ลูกอยู่ไหนจูลี่ก็โกหกบอกว่าตอนนี้เธออยู่ที่งาน prom จูลี่ก็เลยรู้ว่าแม่ของเธอได้แอบสะกดรอยตามเธอมาเธอเสียใจมากที่แม่ของเธอไม่ไว้ใจเธอจูลี่ก็เลยว่าแม่ของเธอว่าห่วงแต่เรื่องของตัวเองไม่เคยห่วงความรู้สึกของเธอเลยเธอจึงอยากจะหนีไปเรียนที่ไกลๆจะได้ไม่ต้องมาอยู่ใกล้แม่ของเธออีกจากนั้นจูลี่ก็ตัดสายแม่ของเธอทิ้งคำพูดเหล่านี้ทำให้ลิซ่าเสียใจจนร้องไห้แต่ทั้ง3คนพ่อแม่ก็ยังไม่ยอมแพ้พวกเขาจึงเรียกอูเบอร์นั่งรถกลับไปที่บ้านของออสตินอีกครั้งเพื่อที่จะแอบเข้าไปในบ้านไปขโมยมือถือของพ่อแม่ออสตินจะได้รู้ว่าลูกๆของพวกเขามุ่งหน้าไปที่ไหนมิเชลแอบปีนเข้าไปในบ้านของทั้งคู่ขณะที่พ่อแม่ของออสตินกำลังเล่นปิดตาเล่นเสียวกันอยู่สุดท้ายมิเชลและฮันเตอร์ก็ร่วมมือกันจนสามารถขโมยมือถือมาได้และรู้ว่าลูกๆของพวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่โรงแรมหลังจากที่เหล่าเด็กๆมาถึงที่โรงแรมแล้วไม่นานนักเหล่าพ่อแม่ก็ตามมาทันลิซ่าได้แอบขึ้นไปที่ห้องของจูลี่และได้เห็นว่าห้องนี้ได้ถูกเตรียมการไว้เป็นอย่างดีสำหรับการเสียพรหมจรรย์ในครั้งแรกอยู่ดีๆตอนนั้นจูลี่และออสตินก็เข้ามาในห้องลิซ่าจึงรีบแอบไปที่ใต้เตียงขณะที่แซมกำลังจะลองมีเซ็กกับคู่เดทของเธอเธอก็ได้ลองพิสูจน์ตัวเองครั้งสุดท้ายเธอเอื้อมมือไปจับหำของไอ้หนุ่มอ้วนคนนี้แต่ปรากฏว่าเธอกลับไม่รู้สึกดีอะไรเลยเธอจึงมั่นใจแล้วว่าเธอนั้นเป็นเลสเบี้ยนทางด้านเคล่าที่กำลังจะมีเซ็กกับคอนเนอร์สุดท้ายเธอก็เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาเพราะว่าเธออยากจะรอโอกาสที่พิเศษกว่านี้ตอนนั้นมิเชลก็ตามมาที่ห้องของเคล่าพอดีเขาเข้ามาในห้องไม่พูดพร่ำทำเพลงจับไอ้หนุ่มคอนเนอร์ทุ่มใส่กำแพงตัวลอยมันกรีดร้องเสียงหลงและรีบวิ่งหนีออกไปมิเชลว่าลูกสาวของเขาว่าทำอะไรบัดสีนี่ลูกคิดจะเสียตัวกับไอ้หนุ่มที่เพิ่งเจอกันเนี่ยนะแต่แล้วเคล่ากลับบอกกับพ่อของเธอว่าเธอเปลี่ยนใจและยังไม่ทันมีอะไรกับเขาเธอเสียใจที่พ่อของเธอไม่ไว้ใจในตัวเธอ มิเชลก็ได้ขอโทษลูกสาวของเขา เคล่าก็ได้บอกพ่อของเธอว่า เชื่อใจหนูได้พ่อสอนหนูมาดี ตัดกลับมาทางแม่ลิซ่าบ้าง ขณะที่กำลังแอบดูลูกสาวของเธออยู่นั้น เธอก็ได้เห็นแล้วว่าทั้งจูลี่และออสตินกำลังจะมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน เธอจึงเกิดคิดได้และไม่อยากเข้าไปทำลายโมเมนต์ดีๆของลูก ลิซ่าจึงค่อยๆแอบออกมาจากห้อง และปล่อยให้จูลี่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ทางด้านฮันเตอร์ก็ตามมาเจอห้องลูกสาวของเขา เขาเข้าไปในห้องก็พบว่าแซมนั้นอยู่คนเดียว เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้มีอะไรกับผู้ชาย ถึงจะมีมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพ่อ หลังจากอารมณ์เย็นลงทั้งสองคนก็ได้นั่งคุยกัน ฮันเตอร์ก็ขอโทษลูกสาวที่เขาทำผิดพลาดในชีวิต เขาบอกว่าเขาพยายามทำทุกอย่างก็เพื่อลูก ตอนนั้นแซมก็ได้บอกกับฮันเตอร์ว่าเธอนั้นเป็นเลสเบี้ยน ฮันเตอร์ก็รู้สึกดีใจที่เธอบอกเรื่องนี้กับเขาเป็นคนแรก และสองพ่อลูกก็รักกันแน่นแฟ้นอีกครั้ง หลังจากนั้นเหล่าพ่อแม่ก็ปล่อยลูกๆอยู่กับเพื่อนๆ พวกเขาก็ลงมาสั่งเหล้ากินที่บาร์ และทั้งสามคนก็กลับมาเป็นเพื่อนกันอย่างหวานๆ หลังจากที่จูลี่เสียซิงของเธอเรียบร้อย เธอก็เดินกลับมาหาเพื่อนซี้ของเธอทั้งสองคน เพื่อนๆก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง จูลี่ก็บอกว่าเจ็บนิดๆ หลังจากนั้นก็เสียว และตอนนั้นแซมก็ตัดสินใจบอกเพื่อนของเธอทั้งสองคน บอกว่าจริงๆ แล้วเธอนั้นเป็นเลสเบี้ยน และตอนนั้นเองแองเจลิก้าก็เดินเข้ามา เคล่าและจูลี่จึงหลบทางให้ และทั้งสองสาวก็ได้จูบกัน เป็นอันว่าคืนงาน prom ของทั้งสามสาวก็จบลงอย่างสมบูรณ์แบบ 3 เดือนต่อมาจูลี่มาบอกลากาลิซ่า เพื่อที่จะเดินทางไปเรียนต่อที่ LA เคล่าและแซมก็นั่งรถไปส่งเพื่อนของเธอ หลังจากที่ลูกๆของพวกเขาขับรถออกไปแล้ว อยู่ดีๆก็มีกลุ่มแชทของลูกสาวโผล่ขึ้นมาบนมือถือของลิซ่า และดูเหมือนว่าพวกเธอกำลังวางแผนปาร์ตี้เล่นยาอะไรกันอยู่ และแล้วทั้งสามพ่อแม่ก็ตัดสินใจที่จะขับรถตามไปอีกครั้ง แต่พวกเธอก็ส่งเฉลยมาก่อนว่าหนูล้อเล่นนะพ่อแม่ ฉากสุดท้ายเราก็จะเห็นว่ามิเชลกับเมียกำลังเล่นเซ็กซ่อนหาปิดตากันอยู่ โดยที่เคล่ากลับมาถึงบ้านและเห็นทั้งคู่กำลังเปลือยอยู่พอดี และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Blossom วันพรอมป่วน เพื่อนๆ คนไหนที่มีลูกสาวก็คงอินกับหนังเรื่องนี้ไม่น้อย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ จะหวงลูกสาวแบบในหนังเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Blocker ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2018 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.2 คะแนน และคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato สูงถึง 84%ถ้าสนุกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมเข้าไปติดตาม Facebook Page GU Channel แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ